แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้อายห่วยห่วย มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ แม่นิดกินแซ่บ Channel มาอีกแล้วจ้า มาพ้อพี่น้องอีกแล้ว มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้ ใส่ผัก ใส่เห็ด ใส่ข้าวโพด ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักขา ใส่พริกสดค่ะ พริกขี้หนู แล้วก็กับหมกปลาค่ะ อันนี้หมกปลา กินข้าวจ้า บ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้ว กินแต่เส้น เมนูเส้นกับตำ <laughs> กระเพาะสิเป็นอย่างอื่น ผักกระเฉดแก่ค่ะ ผักกับ กับหยังบ่ แต่ว่ากับคือเก่า วันนี้กินข้าวจ้า กินข้าวเจ้าค่ะ เข้ากันบ่กับหมกปลากับแกงหน่อไม้ มากินนำกันเลยค่ะ กินกันเลย เดี๋ยวข้าวหยุมเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิเข้ากันเนาะ หยุมเอา ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวสวย หยุมเอานั่น หยุมเอา อันนี้สิแม่นใส่ผักบักหลาย หาปลาบ่เจอ พี่น้องเคยกินบ่ เคยเห็นบักเกษตรบ่จ้ะ บ้านแม่นิดเอิ้นผักเกษตร ผักเกษตร เกษตรแก่ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ จ้า ลูกโดดมีเด้ ลูกโดด เผ็ดๆ หน่อไม้ฮ้อนๆ บาด ผักกระเฉดแก่กินกับหยังก็แซ่บจ้ะ หมกปลาจ้ะ เดี๋ยวเอาพริก สิพริกใส่นำกันนี่ ลูกโดดเด้นี่ หมกปลา เพิ่นหมกใส่นำ เผ็ด แซ่บ แซ่บ ผักกระเฉด กินกับหยังก็แซ่บจ้ะ มันมันดีเหมือนสะตอเลย สะตออีสาน ผักกระเฉดแก่ สะตออีสาน แกงหน่อไม้แม่พี่น้อง แซ่บแซ่บนะ คุยผักก่อนพี่น้อง คุยผักจ้ะ อีสานบ้านๆ เนาะจ้ะ บ้านเฮาจักสิกินอิหยังเนาะ ก็กินอาหารประเภทนี้ล่ะค่ะ ผักก็บ่ได้หรูหราอิหยังดอก เก็บนำฮั้วนำฮาวบ้านเฮานี่ล่ะ เห็ดหล่น มันมีอันแบบกินผักเกษตรอีกแบบหนึ่งที่พี่น้อง <laughs> พี่น้องอยากเบิ่งบ่ นี่ เอากายฝางเนี่ย เอาไหมพี่น้อง พี่น้อง เอาไหมจ้ะ อย่าว่าแม่นิดเด้อ แม่นิดเฮ็ดให้เบิ่ง นี่จ้ะ แกะมาแบบนี้แล้วบ่ ก่ายปากไว้ หูด แซ่บ อย่าหัวขวัญเด้อ แม่นิดเป็นคนจั่งซี้ล่ะ คนเว้านัวหัวม่วนจ้ะจ้ะพี่น้อง วิถีบ้านๆ ค่ะ หมกปลา อยากหัว แซ่บจ้า ผู้ใดสนใจ คลิปหน้ามาเบิ่งแม่นิดอีกเด้อ แม่นิดสิหูดผักเกษตรให้เบิ่ง ใส่มือก่อน อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มละ หมกปลาก็แซ่บแซ่บเด้อ หมกปลาดุกปลาค่อบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันโตน้อย มันสิแนมบ่เห็น แม่นิดเลยบ่ให้เบิ่ง ก้างก็หลายๆ ค่ะ วิถีชนบท อิ่มแล้วจ้า สามเทื่อแล้ว อิ่มแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่นิดอิ่มแล้ว พามากินแกงหน่อไม้ใส่ผักหลายๆ แล้วก็หมกปลา มื้อนี้กินข้าวค่ะ มื้อนี้บ่มีเมนูเส้นเลย เพราะว่าเมนูเส้นมาหลายมื้อแล้ว อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้แม่นิดอิ่มแล้ว กะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คนที่เข้ามาติดตามรับชมแม่นิดกินแซ่บ Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่นิดแหน่เด้อจ้า ก็เป็นช่องใหม่ๆ เนาะค่ะ คนเบิ่งก็บ่ทันได้หลาย คนติดตามก็บ่ทันได้มีหลายจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าแม่นิดสิพามากินหยังจั่งตามมารับชมอีกเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ